สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาติดตามแนวทาง ของหลวงพ่อสังคมนะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามแนวทางของหลวงพ่อสังคมนะคะเราก็มา ติดตามช่องสามสาวชาแนลก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันที่ 26 นะคะ มีนาคมนะคะ พศ 2565 นะคะ เวลา 12 นาฬิกานะคะ 37 นาทีนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาติดตามแนวทางของหลวงพ่อสังคมนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ให้มานะคะ ค่ะ ก็มาติดตามกันเลยนะคะ แนวทางของหลวงพ่อสังคมนะคะ ค่ะ เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พศ 2565 นะคะ วิ่งนะคะ เด่นบนนะคะ 98 นะคะ 98 นะคะ มา 1000% นะคะ จับคู่นะคะ 89 นะคะ 79 69 นะคะ แล้วก็ 49 78 68 นะคะ บนล่างไปกลับเองนะคะ บนล่างไปกลับนะคะ เล่นบนเล่นล่างเล่นตัวกลับด้วยนะคะค่ะ จะได้ไม่เสียนะคะ จะได้ไม่เสียนะคะ ถ้าถูกมาก็จะได้ตังค์นะคะ ค่ะ ก็แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ให้อุดหนุนลอตเตอรี่ของเรานะคะ ค่ะ กล้องก็จะไม่นิ่งหน่อยนะคะ ค่ะ ของหลวงพ่อสังคมนะคะ ก็เด่นวิ่ง 98 มา 1000% จับคู่ 89 นะคะ 79 69 49 78 68 บนล่างนะคะ ค่ะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจนะคะ สบู่สครับนะคะ สบู่สครับผิวขาวนะคะ ค่ะ สบู่สครับผิวขาว ตัวนี้มีของแถมให้นะคะ ราคานะคะ 150 บาทนะคะ 150 บาทนะคะ จะมีของแถมก็สบู่วัวนะคะ สบู่วัว แล้วก็เป็นเกล็ดน้ำตาลทรายนะคะ เกล็ดน้ำตาลนะคะ เกล็ดน้ำตาลให้นะคะ ให้ ให้ไปด้วยนะคะค่ะก็ ใช้ถูตัวนะคะใช้ถูตัวเราก็ใช้สครับนะคะ ใช้สครับผสมน้ำนิดนึงนะคะค่ะแล้วก็บีบบีบบีบนะคะค่ะแล้วเราก็ตามต่อด้วยที่ว่าน้ำตาลนะคะน้ำตาล ที่เราให้ไปนะคะถูเลยนะคะถู พร้อมกับสครับเลยก็ได้นะคะค่ะแล้วก็ตัวยานะคะแคลแม็กหรือแคลเซียมนะคะแคลแม็กหรือแคลเซียม เป็นตัวยานะคะเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะใช้เป็นอย่างดีเลยนะคะค่ะสำหรับที่ใครสนใจนะคะแคลแม็กหรือแคลเซียมนะคะ เสริมสร้างกระดูกและฟันปวดเมื่อยปวดแข้งปวดขานะคะใครที่ปวดกระดูกนะคะก็สามารถใช้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยกลางคนคนแก่นะคะคนเฒ่าคนแก่อย่างนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือแนวทางของหลวงพ่อสังคมและตัวยาแคมแมกแคลเซียมนะคะค่ะใครที่สนใจตัวยาแคมแมกแคลเซียมนะคะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะแล้วก็ช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่านะคะโรคเกาต์นะคะหรือว่าไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ค่ะรับประทานนะคะวันละ 1-2 เม็ดหลังอาหารเช้าและเย็นนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะวัยกลางคนคนแก่กินได้นะคะ ค่ะหรือว่าใครนะคะที่ปวดแข้งปวดขาก็กินได้เลยนะคะค่ะ แล้วก็ตัวยา แล้วก็จะเป็นวิตามินนะคะวิตามินซีนะคะก็กินได้นะคะควบคู่นะคะช่วยมีสารผสมต้านทานโควิดด้วยนะคะ มีกระชายขาวผสมด้วยนะคะค่ะแล้วก็ใครนะคะที่สนใจสบู่นะคะ สบู่สครับนะคะเป็นสครับนะคะ ช่วยผิวขาวนะคะค่ะก็สามารถทักมาได้เลยนะคะหรือว่าโทรมาได้ใต้คลิปเลยนะคะสครับสบู่นะคะสครับสบู่นะคะแล้วก็มีของแถมให้นะคะมีของแถมก็จะเป็น สบู่วัวนะคะหรือว่า เกล็ดน้ำตาลนะคะน้ำตาลนะคะก็ เกล็ดน้ำตาลหอยทากนะคะค่ะ ค่ะ แค่150 บาทเองนะคะใครที่สนใจสครับนะคะทักมานะคะสั่งจองมาได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะเดี๋ยวแอดทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะหรือว่าจะสมัครไลน์นะคะแล้วก็จะได้แนวทางดีๆเด็ดๆนะคะของแอดด้วยก็ ของทางแอดด้วยนะคะค่ะ ค่ะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับช่องนะคะสามสาว Channel ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด คลิปต่างๆที่แอดนำมาเสนอนะคะค่ะอย่าลืมนะคะใครที่สนใจสครับหรือว่าจะเป็นตัวยาแคมแมกแคลเซียมนะคะก็ ขอบอกเลยนะคะตัวยาตัวดีนะคะสบู่ก็ตัวดีนะคะ ใช้แล้วผิวขาวนะคะผิวขาวนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ ขอฝากจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ